สบายดี สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องตุ๊กตาจะมา แต่งตัวเป็นสาวนักเรียนนะคะ แต่งตัวเป็นสาวนักเรียน อ่าเขาเรียกอะไรคะ สาวนักเรียน ประถม เอ้ย มัธยมค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้ก็จะใส่เป็นเสื้อ ชาวหนุ่ม เอ้ย ชาวหนุ่ม อืม ใช่ละ พูดถูกละ ชาวหนุ่มนะคะ ถ้าเป็นภาษาลาวก็สาวหนุ่ม ภาษาไทยก็ชาวหนุ่มค่ะ ก็เลยต้องมีการถักเปียด้วย เพราะว่าตอนที่หนูเรียนมัธยมนะคะ หนูก็จะชอบถักเปียผมไปเรียนเงี้ยค่ะ เพราะว่าแล้วตอนนั้นคือส่วนมากจะชอบไว้ผมยาว พี่ๆสังเกตดูนะคะว่าส่วนมากสาวลาวจะชอบไว้ผมยาวไปเรียน แล้วก็อ่าชอบใส่เสื้อแขนยาว แต่ว่าวันนี้จะไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวนะคะ แต่ว่าแค่จะมาถักเปียผมแบบเป็นคร่าวๆให้ดูว่าสมัยตอนเรียนนั้นเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่ อันนี้เป็นเสื้อชาวหนุ่ม อ้าวหนังยางไปไหนหมด <laughs> อันนี้จะเป็นเสื้อของหนูเองค่ะ ตัวนี้เสื้อของหนู อันนี้จะเป็นซิ่นของผ้าผ้าซิ่นน้องกุ๊กกิ๊กนะคะ น้องตากผ้าอยู่ก็เลยแอบเอามา อันนี้ก็เป็นเสื้อขาวนะคะ ของน้องกุ๊กกิ๊กค่ะ อ่า ปกติไปเรียนก็จะถักเปียแบบประมาณนี้อะค่ะ ใช่ ประมาณนี้แหละค่ะ โอเค อีกเหลืออีกฝั่งนะคะ เดี๋ยวนี้คนลาวก็แบบไปไปเรียนที่ไทยกันเยอะนะคะ แบบคนสมัยนี้มีทั้งคนที่แบบว่าเรียนจบม เจ็ด แล้วก็ไปทำงานที่ไทยกันเยอะมากค่ะ เพราะว่าอ่าเห็นรุ่นน้องที่แบบเขาเขาเพิ่งจบไปเนี่ยค่ะ เห็นรุ่นน้องเขาก็แบบไปทำงานที่ไทยกันเยอะ เห็นรุ่นน้องที่แบบน้องตุ๊กตาจบไปก่อนสองปีอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบเขาก็จบเขาก็แบบไปทำงานที่ไทยกันเยอะมากๆเลยนะคะ ส่วนมากเขาแบบไปทำงานที่ไทยแล้วแบบเขาก็หาโอกาสทำงานก่อนอันดับแรกแล้วเขาก็หาโอกาสเรียนไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ ก็ดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าไปทำงานที่ไทย เพราะว่าอย่างน้อยมันก็ได้เงินเดือนเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ <laughs> เขาบอกว่าจบปริญญาตรีเงินเดือน ไปทำงานที่นู่นไม่ต้องจบปริญญาตรีเงินเดือนที่นู่นยังเยอะกว่าปริญญาตรีที่นี่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เห็นเห็นน้องๆที่แบบเป็นรุ่นน้องเขาบอก เขาก็แบบไปทำงานที่ไทยกันเยอะมากๆเลยค่ะ เขาบอกว่าต้องหาเงินด้วย แล้วเขาบอกว่าหาเงินเก็บ เขาบอกว่าเขาตั้งใจไปหาเงินที่ไทยแล้วก็มามาเรียนต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาส่งมาสานฝันตัวเอง เพราะว่าคือเหมือนหนูนี่แหละแบบฐานะครอบครัวก็แบบไม่ได้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ ที่บ้านที่ลาวก็ก็เป็นแบบนี้กันเยอะค่ะ อืม นี่ค่ะ อันนี้คือตอนไปเรียนค่ะ <laughs> อันนี้คือแบบตอนไปเรียนสมัยเรียนก็ก็จะประมาณนี้ อืม ใช่ค่ะประมาณนี้ แล้วก็จะใส่เป็นผ้าซิ่นค่ะ ไปเดี๋ยวใส่ให้ดูนะคะว่าเป็นยังไง ย้อนยุคย้อนย้อนกลับไปเมื่อ สามสี่ปีที่แล้ว ไปเดี๋ยวหนูใส่ผ้าซิ่นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าซิ่นนะคะ สาวลาวจะใส่เป็นผ้าผ้าถุงมากกว่าค่ะ หนูเป็นคนหนึ่งที่แบบไม่ค่อยชินกับการไม่ค่อยชินกับการใส่ผ้าซิ่นเท่าไหร่ ตึ๊ก ชิลมาก จริงๆแล้วใส่บราข้างในนะคะไปเรียนก็ต้องใส่บราข้างในด้วยนี่ ปึ๊บ นี่ค่ะ อืม เสร็จเรียบร้อย เป็นไงบ้างคะ สวยไหมคะ อันนี้คือถ้าแบบตอนไปเรียนก็ก็จะประมาณนี้ค่ะ สมัยไปเรียนตอนที่แบบเรียนอยู่ห้องมหกมเจ็ดก็ก็ประมาณนี้ค่ะ ตอนไปเรียน อันนี้จะเป็นสาวแบบมัธยมค่ะ ใช่ ก็จะทรงผมจะอาจารย์จะไม่ให้ปล่อยผมไปเรียน อาจารย์จะให้แบบ ถักเปียหรือว่าทำเป็นแบบ รวบผม แบบแบบนี้หรือว่าแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะ สวยจัง เหมือนย้อนเลยอ่ะ เดี๋ยวมันมีอีกเสื้อขาวนะคะ เดี๋ยวหนูต้องลองใส่เสื้อขาวอีก คือมันมีเสื้อขาว มันจะมีที่แบบเป็นเสื้อขาว อันนี้จะเป็นเสื้อชาวหนุ่ม ชาวหนุ่ม สาวหนุ่ม ชาวหนุ่มค่ะ เป็นชอช้าง โอเค นี่ เป็นไงคะ สวยไหม สวย อยากกลับไปเรียนเลยค่ะ แต่ว่าอันนี้เรียนต่อปริญญาตรีจะจบละ แต่ว่าอยากกลับไปเรียนมากเลยค่ะ แบบอยากใส่ไปเรียน ถ้าหนูย้อนกลับไปเรียนได้ ถ้าหนูย้อนกลับไปได้อะ คือตอนที่สมัยหนูเรียนมัธยมแล้วก็ประถม หนูเป็นเด็ก หนูเรียนจนถึงมมห้าที่แบบหนูเริ่มทำช่องแดง แล้วหนูก็เรียนไม่เก่ง เรียนไม่เก่งค่ะ หลังจากที่มหกขึ้นมาคือเรียนไม่เก่ง แต่ว่าตอนมห้าเรียนเก่ง มตั้งแต่ประถมเลยค่ะ หนูเป็นคนที่แบบเรียนเรียนเก่งมากนะคะ อันนี้ไม่ได้ยอตัวเองนะคะ ได้ใบที่แบบเขาเรียกว่าอะไรคะ แบบถ้าเราเรียนดีเรียนเด่นนะคะ เราก็จะแบบได้แบบ รับสายโทรศัพท์แป๊บนึงค่ะ เมื่อกี้สายเข้าคืองานนิดนึงค่ะ แต่ก็ยังแอบปลื้มกับกับกับ ชุดที่ใส่ อยากย้อนกลับไปเรียนนะคะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวหนูไปเปลี่ยนใส่ชุดสีขาวดีกว่านะคะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนใส่ชุดสีขาวนะคะว่าจะเป็นยังไง แต่ว่าอันนี้นะทุกคนมันต้องมีเข็มขัดอยู่นี่ปึ๊บใส่จะงาม อันนี้เป็น อืมตา ของเสื้อสาวหนุ่มลาว เฮ้ย อันนี้อีกตัว อันนี้เป็น แม่อยู่ข้างในห้อง อันนี้เป็นชุด แอบไปไปทาครีมมานะคะ ปกติไปเรียนจะไม่เอาเข้าใน ปกติจะไปอย่างนี้ค่ะ ปกติไปเรียนก็ก็จะไปเป็นก็จะไปอย่างนี้เลยใช่ ชิวๆ เราต้องเอา เห็นกางเกงปะเนี่ย หนูหนูใส่บาร์นะคะไม่ต้องห่วง มันเป็นบาร์แบบมันใส่กับไอ้กางเกงเล็กๆนะคะ ทึบ ทึบทึบ นี่เรียบร้อย เป็นไงคะสวย สวยเลยตุ๊กตาสวยเลย พี่พี่คิดว่าเสื้อสีฟ้ากับเสื้อตัวนี้ตัวไหนสวยกว่ากันคะ ไปดูบรรยากาศข้างนอก ค่ะ สบายดี อยากกลับไปเฮียนเด ใส่สุดนี้แล้วอยากกลับไปเฮียนเด ที่จริงมันต้องมีป้ายเสื้อซื้อไอ้ป้ายเสื้อของเฮาอยู่นี่ เลข number ของเฮาอยู่นี่ปกติเฮาจะต้องมีเลข number อยู่นี่เลยทุกคน แต่ว่าน้องตุ๊กตาแบบบ่ได้เป็นนักเรียนอันนี้เสื้อของกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กน่าจะบ่ได้ใส่ number ของเสื้อตัวนี้ ไอ้แท้ที่จริงมันต้องแบบมี number แท้จริงมันต้องมี number แล้วก็ตัวเลขอยู่นี่ ใส่ เวลาเราไปเรียนจะต้องมี ตึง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  อุ้ยอยากกลับไปเรียนอ่ะ คืองามแท้ บรรยากาศเฮือนเฮาดีดีได้ อืม บรรยากาศน่าอยู่นะทุกคนเนาะ แต่ว่าแสบตามุมนี้ต้องเห็นมุมนี้ ต้องเห็นภูเขาน้ำ สวยงามมากๆเลยค่ะ ชิ ชมตัวเองอยู่นี่แหละค่ะ <laughs> โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวน้องตุ๊กตาขอตัวไป ทำอย่างอื่นก่อนนะคะ เดี๋ยวต้องเอาเสื้อไปคืนน้องกุ๊กกิ๊กแหละ